การเข้าวัด การฟังธรรม การสมาทานรักษาอุโบสถศีลชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่ง หมู่นี้ล้วนแต่เป็นอุบายถอนตนออกจากโลกนี้ของผู้ครองเรือนทั้งนั้นแหละ มิได้หมายว่าต้องไปบวชกันทุกคนหรอก เพียงแต่เอาใจใส่กับวัดวาศาสนา ทนุบำรุง พระภิกษุสามเณรผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยดี ผู้แสวงหาทางพ้นทุกข์โดยชอบ เราผู้เป็น ผู้ครองเรือนเรียกว่า ศาสนูปถัมภก ยกย่องพระพุทธศาสนา คือว่ายกย่องผู้ปฏิบัติดี ผู้ปฏิบัติชอบ ต่อธรรมวินัยนี้ ไม่อุดหนุนไม่ยกย่องคน